แกนี่มันน่าสนใจจริงๆ งั้นฉันจะให้แกพักก่อน แกจะทำอะไรเพื่อนของฉันน่ะ ไม่ต้องห่วง เราก็แค่จะจับเขามาทดลอง เชื่อเถอะกับฉัน เอาอะไรฉันจัดการแกแน่ งั้นฉันจะส่งเจ้าพัมกินก่อนแล้วกันนะ ส่วนนายก็พักนี่แหละ พัมกิน ขอรับ ไปจัดการไอ้พวกหัวฟักทองบ้านั่น ได้ครับ ข้าจะไปจัดการเอง เอ๊ะ พวกนายมันทำอะไรเหรอเนี่ย อ๋อ เราก็ไม่รู้สิ เราจะมาดูแถวๆนี้นะว่าพวกเขา ไอ้พวกเจ้าพวกแตงโมนั่นอยู่ไหนกัน ใช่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  เฮ้ย นั่นตัวอะไรน่ะ <laughs> ไอ้แกนั่นเป็นพวกเจ้าแตงโมใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วแต่ทำไมล่ะ งั้นแกก็ตายซะ เฮ้ย ไม่นะ ฉันจะจัดการเอง คิดจะทำอะไรฉันน่ะ แค่นี้นะ นี่นะ อ้าย แกจะทำอะไร อ้า แขนฉัน ไม่ต้องห่วง ฉันยังไม่ตายขนาดนั้นหรอกนะ นี่นะ นี่ ตายกันไปซะ แกไม่รู้ซะแล้วพลังที่แข็งแกร่งของฉันน่ะ ว่าฉันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แก อีกแล้วเข้าแมน ไม่ ไม่ ฉันอยากจะเด็ดหัวพวกแกเป็นธรรมดาบ้านฉันจริงๆ <laughs> นี่แกมันจะเหิมเกริมไปแล้วนะ นี่แน่ ปัง ใครกันน่ะ ตาฉัน ว้า โอ้เชียง แกคิดผิดแล้วล่ะที่จะฆ่าข้า เพราะข้าจะฆ่าแกก่อนไงล่ะ นี่แน่ ตายไปสักทีนะ เอ้ย ชิง กันเลยครับคุณเอก ได้เลย ไม่ใช่สิ คุณมิสเตอร์ทู ฉันจะยิงมันให้ได้เลย นี่แน่ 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 โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย ออกไปซะมิสเตอร์ทู หลังฉัน ไปไหนล่ะ เอ้ย อย่าหวังนะว่าฉันจะหนี ส้นตีนนี่ก็ โหดจริงว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนแกน่ะ ยังกระหม่อม เจ้าพวกมนุษย์โง่เง่า คิดว่าจะหยุดข้าได้งั้นเหรอ ฉันอาจจะฆ่าแกไม่ได้ก็จริง แต่ฉันจะบอกว่าฉันมีพลังที่แท้จริงกว่าแก แกหันหลังแล้วแกจะทำอะไรล่ะ เดี๋ยวแกก็รู้เอง พลังแห่งเลื่อยยนต์ <laughs> แกเตี้ยกว่าที่ฉันคิดนะ อย่ามาด่าคนเตี้ยไว้ อย่าอ่อนนะ ต่อยสักทีเถอะนะ โอ้ย แขนฉันหลุดแค่สองข้าง แกก็จะตายแล้วเหรอ โอ้โห แกนี่นะ พลังข้าต่ำไปจริงๆ ฉันจะบอกแกว่า ข้าน่ะสามารถฆ่า ข้ามีหลายร่างโว้ย คิดว่าใครๆ จะยอมแกง่ายวะ ชิงจริง คนอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ โอ้ย นี่นะ หนีไป แตงโม นายสู้เขาไม่ได้หรอก คุณนะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ สู้เสร็จแล้ว อย่าลืม อย่าลืมนะ นายนะ อย่าลืมช่วยพวกเราด้วยนะ ถ้าเกิดใครฆ่าพวกเราในนี้ แล้วคนที่ฆ่ามันยังไม่ตาย เราก็ยังสามารถฟื้นฟูได้ เข้าใจนะ ได้ครับ ผมจะจัดการมันเอง ฉันจะแปลงร่างอัลติเมท ไม่สิ ฉันโกรธเกินกว่าที่ฉันจะแปลงร่างนั้นแล้ว ว้า ฉันคือคู่ตรงข้ามของไอ้เจ้าอัลติเมทนั่น และฉันจะฆ่าแก ก็เปียกแค่นี้จะฆ่าฉันได้ไง <laughs> ดาบจงออกมา อะไรนะ อะไรของแก ดาบงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ฟิง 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 ตอนนี้แกกับฉันน่ะจะได้สู้กันอีกไม่นาน เออ เออ เชี่ย ช่างสนุกสิจริง จะฆ่าร่างอัลติเมทของแก จะฆ่าแกไปในครั้งเดียว ด้วยนี่ ฉันจะจัดการแกด้วยการ แกน่ะจะต้องตายไปตั้งนานแล้วนะ แกว่าอะไรนะ แกหมายความว่าไง จงลุกไหม้ ไม่จริง จริงสิ มันจริงอยู่แล้ว ไม่ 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 เจ้าปีศาจโง่นี่ช่างตายเร็วเสียจริงนะ <laughs> ทุกคนจงฟื้นคืนชีพ โอ้โห โอ้โห เราต้องขอบคุณนายจริงๆนะ ไม่เป็นไรหรอกทุกคน <laughs> หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ย้ายแยกดีกัน และตอนนี้ถึงเวลาฉากจบแล้ว งั้นโปรดติดตามตอนต่อไป